โอกาสมีอยู่รอบตัว อยู่ที่ว่าเราต้องลงมือทำ แม่ชื่อจวนจันทร์คอนเพ็งชื่อเล่นแม่อีทอายุ 61 ค่ะ เป็นบาริสต้าที่คาเฟ่เมซอนสาขากม56วังน้อยค่ะ อยากทำงานอยากหางานทำอยู่บ้านเฉยๆก็เครียดแล้วไม่รู้จะทำอะไรจริงเคยทำงานคนเคยทำงานเนาะยังทำไหวเนาะไม่คิดเหมือนกันจ้ะว่าจะได้โอกาสจ้ะดีใจที่ได้งานทำจ้ะไม่ชอบอยู่เฉยๆค่ะไม่อยากรบกวนลูกเนาะมีแรงทำงานก็ทำไปอะไรเงี้ยช่วยเหลือลูกเต้าอะไรเงี้ยโชคดีที่ได้ทำงานตรงนี้ค่ะเขาบอกให้มาทำงานก็มาฝึกงานในร้านประมาณครึ่งเดือนค่ะใส่กาแฟใส่เครื่องเปิดสวิตช์ ล้างเครื่องแล้วก็ กดแล้วก็ ทำความสะอาดทุกอย่างที่เครื่องกาแฟมาอยู่กับเด็กๆเพื่อนร่วมงานเยอะแยะเลยเขาเรียกแม่หมดเราแบบอายุเยอะแล้วแบบจำสูตรไม่ค่อยได้เนาะสูตรกาแฟอะไรเงี้ยมันเยอะไงเก่งๆอยู่เลยลูกๆทุกคนในคาเฟ่เมซอนเขาก็ให้กำลังใจแบบว่าทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดไม่อะไร เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูบอกหนูช่วยทำอะไรไม่ได้แม่บอกถามหนูเดี๋ยวหนูบอกให้อะไรเงี้ยพยายามฝึกนะให้ได้เนาะเรามาอยู่จุดนี้แล้วก็ต้องพยายามฝึก ขี่โมไซค์มาจากประมาณ2 กิโลอ่ะมาถึงก็เข้าไปช่วยในบาร์เลยเข้าเครื่องเขาต้องเทเม็ดกาแฟใส่ไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ถ้าเขาสั่งเครื่องดื่มแล้วก็จะกดเมนู3 ออน 1 ออนอะไรแล้วแต่ลูกค้าสั่งมอคค่ากับ ช็อกโกแลตกลิ่นจะไม่เหมือนกันมอคค่ามันจะกลิ่นฉิวๆ
ชิวๆอะไรคือชิวๆก่อน
ช่วยน้องๆเก็บขยะอะไรเงี้ยทำความสะอาดร้านเติมของเติมอะไรเงี้ย เคยมีแบบว่าเขาเห็นข้างหลังนะเขาบอกว่าน้องๆน้องๆนี่หน่อยน้องๆนี่หน่อยพอหันไป <laughs> บอกว่าไม่ เพราะว่าอยู่หันหลังทำอย่างเดียว <laughs> ความสุขที่แม่ได้จากลูกค้าทำให้แม่มีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยจ้ะ ดีใจได้งานทำตรงนี้จ้ะได้ทำงานแล้วก็แบบไม่เหงาไม่อะไรเจอเพื่อนร่วมงานคุยกันอยู่แบบครอบครัวสบายใจอ่ะไม่เครียดทำให้แบบว่าคนสูงอายุมีงานทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทำจนกว่าจะทำไม่ไหวจ้ะเพื่อนๆก็ดีใจด้วยเนาะบอกว่าโชคดีจังเลยที่มีงานทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่างๆจะมาเที่ยวหาอะไรเงี้ย ขอบคุณ OR ที่ให้โอกาสขอบคุณคาเฟ่เมซอนที่ให้มีงานทำตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆและน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ โอกาสมีอยู่รอบตัวอยู่ที่ว่าเราต้องลงมือทำแม่ขอให้กำลังใจทุกๆคน